การลูกเสือโรงเรียนนายวิทยาใจบุญค่ะ
ครับแขมใต้ครับกองต่อไปครับ
กองลูกเสือสามัญโรงเรียนบ้านแขมใต้นะคะลูกเสือจำนวน สี่สิบสาม นายนะคะมีรองผู้กำกับนะคะนายสราวุธหอมจันทร์และผู้กำกับนายวีรวัฒน์กาเผือก และผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียนนายพงเทพธานีค่ะ กองลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่โรงเรียนบ้านดอนกอกนะคะมีจำนวนลูกเสือทั้งหมด สามสิบสี่ นายนะคะโดยรองผู้กำกับนายมนตรีสิงห์คำผู้กำกับนาย บุญตาภูมิคำผู้อำนวยการโรงเรียน นายบัญชารักษาค่ะ ตามมาด้วยกองลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่
ถอยลงไปอีก
โรงเรียนบ้านนาชุมนะคะจำนวนลูกเสือนะคะทั้งหมด สามสิบสอง นายค่ะ มี รองผู้กำกับนายสุรศักดิ์จันทนาและผู้